เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง ล่าสุดบริษัทต้องยื่นฟ้องล้มละลาย โดย Crypto Voyager Digital บริษัทที่ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและคริปโตรายล่าสุด ได้ยื่นฟ้องล้มละลายต่อศาลล้มละลายสหรัฐในเขตทางใต้ของนิวยอร์ก ตามการยื่นเอกสารทรัพย์สินโดยประมาณ Voyager อยู่ระหว่าง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง สิบพัน ล้านดอลลาร์ โดยบริษัทในโตรอนโตประเมินเจ้าหนี้มากกว่า หนึ่งแสน ราย ซึ่งจากการเปิดเผยของเว็บไซต์นิตยสาร Forbes ระบุว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Voyager ได้ออกหนังสือแจ้งการผิดนัดชำระหนี้ของ Three Arrows Capital ซึ่งเป็นกองทุนป้องกันความเสี่ยงคริปโตในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งได้กู้ยืมเงินกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์จาก Voyager ในรูปของเงินคริปโตตระกูล Bitcoin จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ Bitcoin และ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในเหรียญ Stablecoin ยู เอส ดี ซี ขณะที่ Stephen ซี อี โอ ของ Voyager กล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเขาเชื่อมั่นในอนาคตว่านับจากนี้ความผันผวนและผลกระทบของปัญหาเศรษฐกิจต่อตลาดคริปโตในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตลอดจนการผิดนัดชำระหนี้ของ Three Arrows Capital ทำให้ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบและเด็ดขาดในตอนนี้ ขณะที่แนวทางการขอยื่นล้มละลายต่อศาลทำให้กลไกที่มีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกันในการประคองธุรกิจได้ดีที่สุด ซึ่งอย่างไรก็ดีจากปัญหาของ Three Arrows Capital เกิดขึ้นท่ามกลางการเทขายเป็นเวลานานหลายสัปดาห์ในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล โดยรุนแรงขึ้นจากการล่มสลายของอัลกอริทึม Stablecoin Terra ยู เอส ดี มูลค่า หกสิบ พันล้านดอลลาร์ และเหรียญลูน่าในกลุ่มเหรียญสกุลเงินดิจิทัล สังกัดลูน่าเมื่อเดือนที่แล้ว โดย Three Arrows Capital ซึ่งมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์ ในเดือนเมษายนในปีนี้ ถือครองลูน่าประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ และ Stake Ether อย่างน้อย สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของ อี ที เอช ที่ประสบปัญหาสูญเสียอย่างมาก และนอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Three Arrows Capital วางเดิมพันประกันความเสี่ยงบน Grayscale Bitcoin Trust หรือ จี บี ที ซี เกินกำลังที่ควรจะเป็นของบริษัท เพื่อเก็งกำไรความแตกต่างระหว่างมูลค่าของ Bitcoin และ จี บี ที ซี ซึ่งปริมาณและมูลค่าการซื้อขายปรับตัวลดลงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานของ Wirecharts โดยอย่างไรก็ดี เนื่องจาก Three Arrows Capital ล้มเหลวในการดำเนินธุรกิจ และการเรียกมาจิ้นขณะที่ Voyager ได้รับวงเงินสินเชื่อจากฝ่ายการลงทุนของ Alameda Research บริษัทการค้าที่ก่อตั้งโดย ซี อี โอ มหาเศรษฐีแห่งการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล เอฟ ที เอ็กซ์ Sam Bankman-Fried และนักลงทุนรายใหญ่ของ Voyager ในการเสนอขายเฉพาะบุคคล นำโดย Alameda ผู้เข้าร่วมรายอื่น ได้แก่ Galaxy Digital Blockdaemon และ Digital Currency Group โดยสินเชื่อสองสายที่ Alameda Ventures จัดหาให้เป็นเงินสด สองร้อย ล้านดอลลาร์ และ ยู เอส ดี Coin และ หนึ่งหมื่นห้าพัน Bitcoin ที่จะหมดอายุในสิ้นปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่ต้องชำระเมื่อครบกำหนด โดย Voyager กล่าวว่ามีเงินสดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัล ณ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ต่อมาบริษัทเปิดเผยว่าได้ใช้เงินกู้ของ Alameda จำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการสั่งซื้อและถอนเงินของลูกค้า และว่าจ้างธนาคารเพื่อการลงทุน Moelis and Company ในด้านการเงินที่ปรึกษา โดยแหล่งข่าวที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ กล่าวว่า Alameda Ventures ไม่คาดว่าจะชดใช้ทุนดังกล่าว โดยแซมแบงค์แมนได้บอกกับ Forbes ในการให้สัมภาษณ์ว่ารู้ไหมว่ายินดีที่จะทำข้อตกลงที่ค่อนข้างแย่ หากนั่นคือสิ่งจำเป็นในการรักษาเสถียรภาพของสิ่งต่างๆและปกป้องลูกค้า ซึ่งทางนี้บริษัทคริปโตอื่นๆ ที่ให้ทุนแก่ Three Arrows Capital ก็กำลังดิ้นรนหนีปัญหาตามรายงานของ CoinDesk และ Goldman Sachs กำลังมองหาการระดมทุนจำนวน สองพัน ล้านดอลลาร์ จากนักลงทุนเพื่อซื้อสินทรัพย์ที่มีปัญหาจากผู้ให้กู้คริปโตในโฮโบเคน ซึ่งขณะที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา Celsius ได้ว่าจ้างทนายความด้านการปรับโครงสร้างเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำในการแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เอฟ ที เอ็กซ์ และผู้ให้กู้คริปโต BlockFi ได้ลงนามในข้อตกลงที่ให้ เอฟ ที เอ็กซ์ มีตัวเลือกในการซื้อ BlockFi สำหรับสิ่งที่ถูกอธิบายว่าเป็นราคาผันแปรที่อาจจะมีมูลค่าสูงถึง สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์และในด้านของค่าเงินบาทที่วันที่ หก กรกฎาคม เปิดตลาดที่ระดับ สามสิบห้าจุดเก้าสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเคลื่อนไหวผันผวนและอ่อนค่าที่สุดลงไปที่ระดับ สามสิบหกจุดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปัจจัยหลักที่เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง หลังเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศหลัก อาทิกลุ่มยูโรออกมาแย่กว่าคาด รวมถึงเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ออกมาไม่ค่อยดีเช่นกัน ทำให้มีการเทขายสินทรัพย์ในภูมิภาคเอเชีย หรือกลุ่ม อี เอ็ม ออกมา ขณะที่ปัจจัยในประเทศเริ่มเกิดความกังวลถึงการระบาดของโควิดระลอกใหม่ที่อาจกระทบถึงการท่องเที่ยวที่เป็นความหวังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไป ขณะที่การระบาดของโควิดในจีนก็ยังมีความเสี่ยงที่เกิดล็อกดาวน์อยู่ ทำให้ซ้ำเติมค่าเงินในภูมิภาค โดยคาดว่าจะเป็นไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าตลาดจะคลายความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกถดถอย อย่างตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่แย่นัก เฟดขึ้นดอกเบี้ยไม่แรง หรือจีนไม่มีการล็อกดาวน์เพิ่ม โดยมองแนวต้านต่อไปที่ สามสิบหกจุดสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ และแนวรับที่ สามสิบห้าจุดแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยแนวต้านที่ สามสิบหกจุดสอง นั้นเป็นที่น่าจับตามองเพราะหากหลุดตรงนี้ไปก็อาจจะไหลไปได้ยาวถึง สามสิบหกจุดห้า ได้ไม่ยาก แต่ก็เชื่อว่าในระหว่างทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็คงจะเข้ามาดูแลอยู่ตามความเหมาะสมเช่นเดียวกับวันนี้ และก็ยังคงมุมมองที่ปลายปีนี้มีโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าขึ้นบ้างจากการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น โดยมองเอาไว้ที่ สาม สิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางด้าน ดี บี เอส Vickers ได้กล่าวในงานสัมมนาออนไลน์ โดยระบุว่าจากปัจจัยกดดันต่อตลาดหุ้นและภาพรวมการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทย โดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นได้ปรับตัวลงมา เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีกว่าตลาดหุ้นอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียที่ปรับตัวลดลงไปแล้วกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวลดลงไปมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดย ดี บี เอส Vickers ได้มีการปรับลดประมาณดัชนีเซ็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม จุด จากเดิมประเมินไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุด หลังประเมินว่าตลาดหุ้นไทยยังคงความเสี่ยงและแรงกดดันจากปัจจัยภายในและภายนอกค่อนข้างมาก โดยแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูง เป็นแรงกดดันหลัก ส่งผลให้ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกต้องเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ท่ามกลางสภาวะที่ซัพพลายของสินค้าและบริการต่างๆ ที่กลับมาฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย และสงครามรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อ ส่งผลให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้น ทำให้ยังคงเห็นเงินเฟ้อในระดับที่สูงมาอย่างต่อเนื่อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ